เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ เอ่อเปิดคลิปนี้มานะครับเดี๋ยวเราจะมาคิดคำนวณ สูตรตัวเลขแนวทางประจำงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นสูตรตัวเลขในตำแหน่งหลักร้อย นะครับก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูวิธีการคำนวณนะครับ ก็เรามาเตือนกันก่อนนะครับมาเตือนกันก่อน สูตรนี้ใช้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผู้จัดทำไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไร นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับใช้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะครับก็เตือนกันแล้วนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเดี๋ยวไปคำนวณกันดีกว่านะครับมาดูว่า ในงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคมจะได้เลขตัวไหนส่วนในงวดวันที่สิบหกเดือนเมษายนนะครับสูตรนี้คิดได้เลขห้า คิดได้เลขห้าในงวดวันที่สิบหกเดือนเมษายนออกห้าเก้าแปดก็ได้เลขห้าไปนะครับมาดูของงวดวันที่สอง เดือนพฤษภาคมกันว่าจะได้เลขตัวไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรหลักร้อยของเรานะครับหลักร้อย สูตรนี้ให้เลขวิ่งไปทั้งหมด สามตัวด้วยกันนะครับก็เป็นสูตรระยะสั้น สูตรเริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่ง เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สูตรนี้นะครับเราจะใช้ตัวเลขหลักพันคูณสี่บวกกับตัวเลขในตำแหน่งหลักร้อยนะครับหลักพันคูณสี่ บวกหลักร้อยเราก็มาดูหลักพันของงวดวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าออกเลขอะไร หลักพันออกเลขหนึ่งเราก็นำมาตั้งเลยหนึ่ง คูณสี่ หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หลังจากนั้นเราก็นำสี่ตัวนี้ไปบวกหลักร้อยหลักร้อยก็คือเลขสามนะครับ บวกสาม สี่บวกสามได้เจ็ด ได้เจ็ด เจ็ดก็เป็นเลขวิ่งของเราแล้วก็ลดเจ็ดตัวนี้ไปสองแต้ม เป็นหก แล้วก็ห้านะครับอันนี้ก็เป็นเลขวิ่งเจ็ดหกห้าครับเจ็ดหกห้า มีหนึ่งตัวมาในหลักร้อยนะครับออก หก ศูนย์ สามนะครับ ออกหกศูนย์สาม ก็เข้า ตัวนี้ เลขหก เข้าเลขหกงวดนี้ถูกนะครับ ต่อไปก็ สิบหก เดือนมีนาคม หลักพัน นะครับหลักพันงวดวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมเป็นเลขสาม เรานำสามมาคูณสี่ สาม สี่ สิบสอง สองบวกหลักร้อยหลักร้อยก็คือตัวนี้เลยนะครับเลขหก สองบวกหกได้แปด ลดไปสองแต้มได้เจ็ด แล้วก็หกนะครับ แปด เจ็ด หกวิ่งออก หก สอง หก งวดนี้เข้าตัวนี้นี่ครับเลขหก ต่อไปนะครับงวดวันที่หนึ่ง เดือนเมษายน หลักพัน อืมหลักพันเลขเจ็ด หลักพันเลขเจ็ด คูณสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด แปดบวกหลักร้อยนะครับหลักร้อยตัวไหนตัวนี้นะครับบวกหก แปดบวกหกได้สิบสี่ ลดสองแต้มได้สามแล้วก็สองนะครับวิ่งสี่ สาม สอง ออก สี่ แปด หนึ่งนะครับออกสี่ แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่งเข้าสี่นะครับ ตัวเลขมันก็อยู่ในกรอบสามตัวนี้นะครับหก หกแล้วก็เด้งมาสี่ตรงนี้ มันก็อยู่ นะครับแบบนี้ ต่อไปก็เป็นงวดวันที่สิบหก เดือนเมษายน หลักพัน เลขสาม นำมาคูณสี่ สี่ สาม สิบสอง สองบวกหลักร้อยหลักร้อยตัวนี้เลขสี่ สองบวกสี่ได้หก ลดสองแต้มได้ห้ากับสี่ครับวิ่งหก ห้า สี่ ออกห้า เก้า แปด ออกห้า เก้า แปดนะครับงวดนี้ก็ได้เลขห้า หลักร้อยนะครับเห็นไหมว่า มันวิ่งอยู่ในกรอบสามตัวนี้นะครับวิ่งตำแหน่งที่สองที่สามเด้งมาหนึ่งแล้วก็มาสองก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเป็นสูตรระยะสั้นถ้าเกิดว่าเราจับสูตรได้ถูกทางนะครับเราอาจจะได้ใช้ไปหลายงวดนะครับก็ขอให้ จับได้ถูกนะครับจับได้ถูกสูตร ต่อนะครับในงวดวันที่สองเดือนพฤษภาคม สองเดือนพฤษภาคม หลักพันก็เลขสามเหมือนเดิมนะครับ สามคูณสี่ สี่ สามสิบสองแล้วก็บวกหลักร้อยหลักร้อยตัวนี้ หลักร้อยก็คือเลขห้านะครับ ห้าบวกสองได้เจ็ดลดสองแต้มได้ อ่าหกแล้วก็ห้านะครับเราก็ได้มาแล้ว เลขวิ่งสำหรับในงวดวันที่ สองเดือนพฤษภาคมนะครับท่านชอบหรือเปล่านะครับ เจ็ด หก ห้าท่านชอบไหมนะครับถ้าชอบก็ นำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะมาก็ได้ อาจจะมาก็ได้ ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดต่อไปก็งวดที่ ห้าท่านลองดูว่าถูกใจท่านไหมนะครับถ้าท่านชอบก็นำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะครับหลักร้อยให้มีเลขเจ็ด หก ห้านะครับ เจ็ด หก ห้า มันอาจจะวิ่งนะครับถ้ามาดูจากงวดวันที่หนึ่งเดือนเมษายนเข้า อ่า ตำแหน่งที่ หนึ่งที่สองอาจจะมาที่สามหรือว่ามาที่หนึ่งนะครับแต่เราชอบแบบนี้มากกว่านะครับสี่มาตำแหน่งที่หนึ่ง สองอาจจะมาตำแหน่งที่หนึ่งปึ๊บปึ๊บมาแบบนี้ เราชอบเลขเจ็ดนะครับหลักร้อยเราชอบเลขเจ็ดที่ผ่านมานะครับมันออกเลขต่ำแบบนี้นะครับก็ ชอบเลขเจ็ด อันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับท่านชอบหรือไม่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับชอบนำไปเป็นแนวทางกันได้นะครับเราก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าสูตรแต่ละสูตรที่เราลงไปในช่องนี้นะครับมันเป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับอันนี้ท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเยอะๆหน่อยนะครับแต่ละสูตรท่านอย่าปักใจเชื่อมากเกินไปว่ามันจะออกได้นะครับท่านก็ เห็นกันมาอยู่แล้วนะครับสูตรบางครั้งมันเข้ามาดีนะครับถ้าคนไหนได้ติดตามสูตรหลายๆสูตรนะครับที่เห็นมันเข้ามาดีบางครั้งเวลาเราตาม นะครับเวลาเราเอาไปเป็นแนวทางมันอาจจะพลาดงวดนั้นเลยนะครับก็ มีมาตลอดนะครับ ก็เหมือนกัน ในสูตรนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับใช้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาทบทวนสูตรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านสามารถจดสูตรไปคิดคำนวณ กันได้เลยนะครับสูตร นี้นะครับเราใช้หลักพัน บวก สี่ หลักพันบวกสี่นะครับบวกสี่ บวกกันได้คำตอบมาอันนี้สมมุติว่าเป็นคำตอบนำมาบวกหลักร้อย นะครับบวกกันแต้มต่อมา ได้วิ่งตัวที่หนึ่งลดสองแต้มลดไปสองแต้มนะครับ ลด สองแต้ม ก็จะได้เลขวิ่งสามตัวลองนำสูตรไปคิดกันดูนะครับเผื่อมันจะถูกได้หลายงวดนะครับอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า แต่โดยความคิดส่วนตัวของเรานะครับเราคิดว่าตัวเลขมันก็สวยดีนะครับน่าจะมาได้นะครับ ก็ลองดูนะครับลองดูนำไปเทียบกับสูตรอื่นดูนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ใครดูมาจนถึงตอนนี้อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นสูตร ต่อไปให้กับด้วยนะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปคำนวณสูตรตัวเลขในตำแหน่งหลักสิบกัน ไปดูว่าเราให้เลขตัวไหนนะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ